ข้างบน บ้านนี้มันคงไม่แห้งขนาดนั้นหรอก ได้ยา สี่สิบห้า ถ้าผมเก็บห้าเราไว้พันสเวย์ก่อนจะดีไหมวะ หรือว่าเอาไอ้ที่ ชิปมาสเตอร์เลยดี วันที่สี่ตุลา อ่ะ อ่าเขาเรียกอะไร โรงเรียนปิดอย่างเป็นทางการแล้วฉันคิดว่าไอ้เรื่อง outbreak ไอ้ที่พวกซอมบี้แหกแหกกระจายอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะไม่โรงเรียนก็เท่ากับว่าไม่มีการบ้านซึ่ง ก็เจ๋งเป้งไปเลยสำหรับฉัน เอาล่ะคราวนี้มีเวลาว่างขนาดนี้แล้วจะเอาไงดีวันที่ห้าตุลา พ่อกับแม่ทะเลาะกันพวกเขา ตะโกนด่ากัน <laughs> กำลังตะโกนด่าซึ่งกันและกันโดยระหว่างนั้นก็คอยกระซิบไปด้วยยังไงวะเฮ้ยอย่างนั้นน่ะ แบบ ขู่แบบแหบๆอย่างนั้นนะฮะ เหมือนกับว่าแม่อยากจะออกไปจากที่นี่ ไปเที่ยวไปอยู่กับน้องสาวพี่สาวของเธอแต่พ่อบอกว่าที่นี่ปลอดภัยดี พวกซอมบี้นั่นน่ะมาไม่ถึงเมืองนี้หรอก <coughs> พ่อตะโกนใส่ฉันบอกว่าให้อ๋อ พ่อดุฉันที่ว่าฉันไปฟังพวกวิทยุนะนะ เขาบอกว่าไอ้พวกข่าวเนี่ยมันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลยแม่บอกแม่ก็เห็นด้วยกับพ่อนะ ระหว่างที่ทำหน้าแบบ ยังไงเชื่อมั่นน่ะ ภูมิเขาเรียกอะไรวะ confidence น่ะเรียกว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้ เอ่อมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยนะ ทำไม่ดิ เรียกว่าทำเป็นทำเป็นเก่งทำเป็นแกร่งอย่างนั้นดีกว่าทำเป็นกล้าหาญก็ไม่เหมาะ แต่ฉันรู้นะว่าแม่กลัวต่อให้ทำหน้าเหมือนกับตัวเองกล้าแค่ไหนก็เออประมาณนี้ดีกว่าแปลดีกว่า พวกเขาทั้งคู่ก็กลัวกันหมดแล้วแหละ วันที่เจ็ดตุลา ฉันคิดว่าพ่อรู้สึกไม่ดีนะกับเรื่องเมื่อวาน เอ่อ แกดเจ็ตแกดเจ็ตนี่หมาเหรอ ตอนแรกคิดว่าแกดเจ็ตที่เป็นของใช้แต่ผมว่าน่าจะเป็นหมาไม่หมาก็แมวชื่อแกดเจ็ต แกดเจ็ตนอนหลับอยู่บนเตียงของฉันแต่ว่าพ่อไม่พูดพ่อไม่พูดอะไรเลยที่มันมานอนอ่ะอ๋อเออน่าจะหมาฮะ เอ่อ พ่อเข้ามาข้างในห้องฉันแล้วก็ลูบหัวมัน แล้วก็เขาเรียกอะไรว่าถอนหายใจด้วยจากนั้นก็เดินออกไปข้างนอกไม่เคยเห็นพ่อเป็นอย่างนี้มาก่อน วันที่สิบตุลา พ่อกำลังปรึกษาอะไรกับแม่เมื่อคืนนี้ คุณน้าคาเรนตายไปแล้ว อย่างน้อยฉันก็คิดว่าฉันได้ยินอย่างนั้นนะ ตอนที่เรากำลังนั่งกินอาหารเช้ากันทุกคนเงียบกันหมดเลย อย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันก็เลย ทำตามอ่ะเงียบๆตาม วันที่สิบห้าตุลา คุณตำรวจโจนส์ เอ่อ เข้ามาหา แล้วก็มาคุยกับพ่อ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเขากระซิบอะไรกันสักอย่างกับพ่อมากกว่า พักนี้เนี่ยมีเรื่องหลายเรื่องเกิดขึ้นมา หลังจากนั้นพ่อก็บอกว่า เราก็ต้องออกจากเมืองนี้แล้ว เราต้องไปหาบ้านใหม่ บ้านที่เหมือนกับว่ายังไงล่ะพวกทหารจะคอยปกป้องเรา แล้วก็พ่อให้ฉัน พากระเป๋าไปได้แค่ใบเดียวเท่านั้นส่วนแม่ก็แค่นั่งอยู่ตรงนี้เฉยๆวันที่สิบหกตุลา เรากำลังจะไป แต่ว่าที่ที่เรากำลังจะไปอ่ะ เอ่อเขาไม่อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงไปด้วย เราขี่รถไปออกนอกเมืองเกือบจะออกนอกเมืองแล้วพร้อมกับแกดเจ็ต ฉันก็ปลด ปลอกคอเขาแล้วก็ปลอกคอมันอะ <coughs> แล้วก็ปล่อยให้มันไปไปจากเรานะ ระหว่างที่กำลังขับรถกับพ่อ เอาแต่พูดว่าอืม อ๋อว่าแกดเจ็ตอะไม่เป็นไรหรอกยังไงมันก็เหมาะกับอ่าเขาเรียกอะไรชีวิตในป่ามากกว่าถ้าเถอะแม่ง ลุงบท วันที่สิบเจ็ดตุลา <coughs> ถึงเวลาแล้วพ่อบอก อีกไม่นานเราก็จะกลับมาที่นี่แล้วแหละ แต่ฉันคิดว่า เขาก็ if ยังไงอะเขาเรียกอะไร เขาหลงตัวเอง สิ่งที่เขาพูดมันไม่จริงอะ โอเค เอ่อ ไป
Hey, you got a second?
นี่ มีเวลาไหม มีเวลาว่างสักสองสามนาทีไหม ว่าไง
Yeah.
I...
ก็แค่อยากจะบอกว่า หนูขอโทษเนี่
I just want to say I'm sorry
ย ขออ่านก่อนเลยฮะไอ้เหี้ยเกี่ยวกับเทสเนี่ยแค่นั้นแหละ
about Tess. That's it. I, I won't bring it up again.
หนูจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว
Ellie,
เอลลี่
you don't need to worry about me.
ไม่ต้องห่วงนี่กับฉันหรอก
We should go check on Bill.
ไปหาบิลกันเถอะโอเค เปิดไม่ได้จริงอะ หันให้ไว นี่มึง ห้องพ่อแม่ใช่ไหมเมื่อกี้ แม่งเห็นเตียงเด็กอยู่แล้วแบบใช่เหรอ ห้องเด็กมีรูปอย่างนั้นด้วยเหรอ ธนูฮะเยี่ยม นี่น่าจะเป็น เขาเรียกอะไร กองย้ายสัตว์ของแกดเจ็ตไปไป
What'd I tell you?
อย่าได้บอกใช่ไหมล่ะ
There's that truck sticking out of the school right there.
นั่นน่ะ เอ่อ
Come on.
รถบรรทุก อยู่ข้างนอกโรงเรียนไปเถอะ
There's a bunch of them up there. Try not to make a sound.
พวกมันเต็มไปหมดเลย จะส่งเสียงดังไปเชียวล่ะ มันกระตุกแปลกๆ ไม่น่าจะมี clicker ฮะ ผมอ้อมไปทางขวา จัดการตอนนี้ก่อน หรือว่าถ้าเราเดินเร็วไปมันได้ยินวะ ไม่ไม่จริง ไอ้พวกนี้มัน อืมมันจะเป็นอย่างนั้นมั้ง เดี๋ยวผมขอลองก่อน รู้สึกว่ามัน หันเร็วเกินไป
There's a bunch of them up there. Try not to make a sound.
แปลว่าเราก็ต้องค่อยๆย่องเหมือนกันไม่ใช่แค่ clicker ตัวเดียวที่หูดี แม่ง runner ก็หูดีขึ้นด้วย ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนฮะปกติแม่งหูไม่ค่อยดีหรอก เหี้ยมันจะเห็นกูไหมวะ ค่อยๆย่อง อะไรแดงๆบนหัว เลือด ตามไม่ทัน กูตามไม่ทัน น่าจะมีย่องเบาเนาะที่แบบ clicker ยังได้ยินแต่พวกนี้ไม่ได้ยินเนี่ย เกือบจับได้โอ้บิวกูจะจับได้แล้วมึงวิ่งตัด เอลลี่มึงก็อีกตัว ขอบคุณมาก
Oh man.
ขอจัดการพวกนี้กันนะเราอ้อมขวาแหละน่าจะเป็นความคิดที่ถูก ไม่ใช่ถูกหรอกน่าจะง่าย รู้ได้ไง โอ้ วิ่งเร็วไปเหรอ ดิวยิงให้หน่อย ต่อยดิครับ ของไม่มีเราก็ต่อยดิครับ วิ่งแล้วเอลี่วิ่ง เออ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  เออ เอาอย่างนี้เลยเหรอ จะเกิดก็เกิด
There's a bunch of them up there, so try not to make a sound. Nice and quiet. Good.
โอเค จัดการมันยังไงวะ ยากนะเนี่ยไอ้พวกซอมบี้เดินเนี่ย ไอ้ runner แบบเดินเนี่ย จะวิ่งตัดหน้าครับ โอเค เราเคลียร์ทางขวาแล้วกัน ทางซ้ายไปแล้วเสียเวลาชิบหายเลย นี่มาแล้ว บิลบิล น่าจะไม่ผ่าน อืม เราตามไปได้ มั้ง ไอผมพลาดก็ไอตัวนี้ใช่ไหม โอ้สองตัวว่ะ ถ้าเราจับมาได้แต่ตรงนี้ก็ก็คือดี ไป แม่งมันจะเดินเร็วไปไหน โอ้ ขอบคุณครับบิว โอเค เจ้าปัญหาตายไปแล้ว สเตลหมดเลยดีไหมวะ ตัวนี้ถ้าผมข้ามไปฝั่งนู้นแล้วกลัวมันจะเห็นเราอะ อืม อีเจ้นี่ถ้าเราหลบอยู่หลังรถนี้ จริงๆก็น่าจะปลอดภัยนะแต่ ผมไม่เสี่ยงดีกว่าผมขี้เกียจฆ่าไอ้สามตัวนั้นอีก ไป เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ โอ เค ค่อนข้างโล่ง อืม ได้อยู่ โอเค แม่งเซ็งเลยอะต้องมัน เดินเงียบๆกับพวก runner ด้วย อะไรวะ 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 มึงโกงกันเหรอเกม เกมมึงโกงกันเหรอ อุตส่าห์ stealth อย่างดี แม่งโดนเกมโกงวะฮะ ทุบแม่ง ต้องไปช่วยไม่บิว แม่งเกมโกง
Well, that was easier than I thought it'd be.
ง่ายกว่าที่คิดนะ เนี่ย
They must be holed up somewhere else.
มันน่าจะหลบอยู่ที่อื่น อีก
Let's not test our luck. How do we get inside?
อย่า ได้ฝืนไปเลยแล้วเราจะเข้าไปข้างในยังไง
Someone left a ladder on the bus.
มีคน ทิ้งบันไดไว้ตรง
Get me up there and I'll drop it to you.
รถบัสเนี่ยนี่ ส่งหนูขึ้นไปเดี๋ยวหนูเอาบันไดลงมาเนี่ยแม่งแอบอยู่ตรงเนี้ย คนติง เดี๋ยวผมค่อยหิว แม่งบังคับสู้อีกแล้ว ผมว่าไม่ใช่เพราะหูมันดีหรอกเพราะมันเป็นฉากบังคับสู้
Don't get killed up there.
มันจะตายตั้งแต่ข้างบนนั่นน่ะขอบใจบิล
Thanks, Bill.
กระสุนมันฮะ อ๋อ
We're okay. We just need to get to the hood of the truck.
เรา ผ่านไปได้ด้วยดี เราแค่ไปข้างหน้ารถบรรทุกนั่นให้ได้
Shit, you hear that?
ชิบหายแล้ว
They're coming.
ได้ยินไหม มันมาแล้วไปแล้วเข้าไอ้หนูเอาละ
Move it, kid. We're gonna get in quick.
ต้องรีบเข้าไปแล้ว
Battery, we're gonna get the hell out of here.
มันล็อกกับบิล ยิงไม่โดน
Window's open! Hurry!
แล้วเข้าบิล ไม่ให้กูไปก่อนเหรอ เสียไปนัดหนึ่งฟรีๆช่างมัน ไม่เสียดายฮะฉากบู๊งั้นผม
That's not gonna hold.
Bill, make it fast.
มันกันอยู่ได้ไม่นานแน่บิลรีบเลย
Grab this.
อ๋อนี่
Please tell me you're done!
บอกหน่อยสิว่าทำเสร็จแล้วอ่ะ
It's empty. What?
ฮะ ไม่มี
Fucking empty!
มันไม่มี
Bill, where to? Uh,
ฮะแล้วไป ไหนต่อล่ะบิล
Bill, where?
ที่ไหน
Anywhere but here.
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่
Come on.
อ่ะรีบไปเร็วเข้า
They've broken through.
ไม่วิ่งเหรอ เออ
Let's, um,
เรา
we'll sneak out the back.
แอบย่องไปข้างหลังดีกว่า
You two, follow me.
พวกนายสองคนตามฉันมา ฉันจะพาพวกนายออกไปเอง อยากนำก็นำ โอ้บิว ขอโทษ มือมันสั่น มันร้องสยองจังวะ ตายนะ ถ้าตายผมไม่เสียดาย มีดกูว่ากูได้ใช้แล้วล่ะ หนึ่ง อี เอ นี่ขอมอบให้เธอเลยคิกเกอร์ โอ้ได้กระสุน คุ้ม ฮะ มันเห็นได้ไง นี่ถ้าผมยิงตรงนี้แล้วโดนนะคุณพระ เดาว่าอาจจะเป็นตรงนี้ เซฟแม่งเลย โดนจริงว่ะ ต้องเรียกว่าเทพครับ กูยิงมั่วขนาดนี้ยังโดน ต้องจัดการอีเจ้นี่ก่อนนะ แม่งเดินมั่วไปหมดเลย มันจะเห็นผมไหมวะ ต้องเดินแบบเฉียงๆจะได้ตามมันทัน โอเค อีเจ้เนี่ยเรียบร้อย ไปเอาธนูก่อน เราอาจจะไม่ได้กระสุนนะคราวนี้อาจจะไม่ drop แต่ผมไม่สนนะกู <laughs> ยิงโดนนี่ พอแล้วพอใจแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ ลบก่อน คือ มีขึ้นมาให้กด อาร์ สาม แล้วกดปุ๊บจอยมันสั่น